สิบท่าง่ายกระชับอกให้กลมสวย อกย้อยหย่อนคล้อยไม่เต่งตึง ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะกล้ามเนื้ออกไม่แข็งแรง ถ้าอยากจะเพิ่มความเฟิร์มให้อกกลม ทำตามนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินให้ด้วยค่ะ ท่าที่หนึ่งสร้างกล้ามอกด้านข้าง นำฝ่ามือแตะไว้ที่ด้านหลังศีรษะ แล้วกางศอกออก ยกศอกขึ้นให้อยู่ในระดับหู ทำซ้ำสิบห้าครั้ง ท่าที่สอง เปลี่ยนจากการเอามือแตะศีรษะมาตั้งฉากคู่กันด้านหน้า จากนั้นก็กางแขนออกให้สุด ทำซ้ำสิบห้าครั้ง ท่าที่สามประสานมือกำเข้าด้วยกันไว้ที่กลางหน้าอก ออกแรงดันเข้าด้วยกัน เกร็งช่วงอก ทำค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที ท่าที่สี่นะคะ ประกบมือให้เหมือนเรากำลังพนมมือ นิ้วโป้งจิ้มไว้ที่ปลายจมูก จากนั้นให้กางศอกออก ระหว่างทำให้ออกแรงเกร็งกล้ามเนื้อแขนและอกไว้ด้วยนะคะ ทำสลับกันไปมาอย่างนี้ สิบห้า ครั้งค่ะ ท่าที่ห้า พนมมือประกบค้างเอาไว้ให้ศอกชิดกัน จากนั้นก็ให้ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น ให้ศอกอยู่ระดับคาง ทำขึ้นลงสลับกันไป สิบห้า ครั้ง ท่าที่หก พนมมือเข้าด้วยกัน ให้ปลายนิ้วอยู่ประมาณคาง กางศอกออกในระยะปกติ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ ทำสลับกันทั้งหมด สิบห้า ครั้งค่ะ ท่าที่เจ็ด ตั้งฝ่ามือทั้งสองข้างเข้าหากัน โดยที่ฝ่ามือไม่ต้องสัมผัสกัน ยกมือขึ้นทีละข้าง ให้แขนเหยียดตรง ทำสลับกันทั้งหมด สามสิบ ครั้งค่ะ ท่าที่แปด กางแขนไปด้านหน้า โดยให้มือข้างหนึ่งอยู่ข้างบน และมืออีกข้างอยู่ด้านล่าง แปะมือไขว้เข้าหากัน ทำทั้งหมด สิบห้า ครั้ง ท่าที่เก้า ยืดแขนมาด้านหน้าให้ตึง แต่ให้คว่ำฝ่ามือลง แล้วไขว้แขนสลับกัน ทำทั้งหมด สิบห้า ครั้ง ท่าที่สิบ ใช้แขนข้างเดียวในการยันผนัง กางขาออกให้อยู่ในระยะประมาณความกว้างของไหล่ นำมืออีกข้างไพล่หลังไว้นะคะ จากนั้นออกแรงดันตัวงอศอกเหมือนการวิดพื้น ท่านี้ทำข้างละ สิบห้า ครั้ง ใครทำท่าไหนแล้ว work สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ